สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเติมเกมตามที่น้องๆขอกันมานะครับ วันนี้ผมมากับไอ้นิวนะครับสองคน ไอ้นิวสวัสดีนะครับ
เอานี่ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับจิมเบนะฮะก็
เอ๊ะ
ชื่อเล่นชื่อจิมเบเอ้ยชื่อเล่นชื่อนิวนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นช่องให้ครับ ช่อง TikTok ของไอ้นิวนะครับ น้องๆก็ใครสนใจก็ไปติดตามกันได้นะครับ โอเค ไม่เป็นการรีรอ กดแรงเลย พร้อมยังนิว
พอแล้วครับถ้ามีเดี๋ยว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วแต่กูยังไม่พร้อมตอนเนี้ย กูลืมเปลี่ยน skill โอเค ติดตามนี้นะครับ ไปกดแรง
ได้ปืนแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
นะครับ
ปั๊บมันเล่นเนี่ย
สู้อย่างมีสไตล์
อันดับแรกเนี่ยเราต้องเราต้องรู้แบบก่อนนะครับว่า
มันเล่นน้อยอ่ะ
ตี้ไหนโดดตรงไหนบ้าง เออ อันดับแรก ซึ่งดูไปแล้วก็มองไม่เห็นครับ
ประเทศไทยไม่ปล่อยเราเลยแก เราปล่อย
เอาเป็นว่าโดดๆไปเถอะ ลงตรงไหนก็มีปืนนะครับ โดดไปเลยครับ เราไม่ต้องไปคิดมากเนาะ
你要不要送啊？
ตอนนี้ผมจะลงที่เขตค่ายทหารนะครับ
บ้าไหม มีมีมีตัวมา
นี่ครับมากับเราตี้หนึ่งนะครับ
ตรงนี้คนเยอะ
ตัวมา
ตื่นตัวไว้
ตี้หนึ่งลงลงไหนเอ่ย ดูท่าแล้วน่าจะลงลงเต็นท์ครับ ถ้าเขาลงเต็นท์เราลงบ้านกลางนะ ใช่ไหมครับ ไอ้นิว
ครับผม
อ่าถูกต้อง ผมได้ เอ็น เก้าสี่ครับ เดี๋ยวนะเสร็จปุ๊บเราก็มาดูนะ เราเราต้องมาดูเขาไว้ด้วยว่าเขาขยับไปไหนไหม เฮ้ยนิวตีนเพื่อนตีนขึ้นว่ะ
กับขาอะไร
เฮ้ยอัดคลิปแล้วกระตุกจัด
เอ๊ะ
เพื่อนโดนนะครับ
ตัวนี้หลอกแค่เยอะ
วันนี้เราลากหัวไปเลย เจ็บนะ เจ็บเราเล่นได้
โทษโทษเพื่อนมาอยู่ตรงนั้นแหละมาอยู่ที่เดินนี่แหละ
เอามันโดน มันโดนอะไร มันโดนใครยิง ข้างนอกยิง
เออ
เอา
โอ้ ไม่ต้องไปเพื่อนมันมีปีนตี้เลย
เอา
เดี๋ยว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่เอานะครับ เมื่อกี้เอาใหม่นะ เมื่อกี้บือบือเมื่อกี้บือนะครับ เอาใหม่นะ
จบอันนี้ อันนี้ตรงนี้ก่อน
อะไรนะ
จังหวะนี้ไอ้นิวหนีไปตั้ง
ครับ อันนี้ก็ติดปิดไมค์เบอร์สองเบอร์สามก่อนนะครับ เสียงดังเกินครับ <coughs> ถ้าเราถ้าเราเจอเหตุการณ์นี้นะคือถ้าเราเหลือคนหนึ่งคือเราต้องถอยนะครับ เราอย่าไปวัด ถ้าเราไปวัดเราต้องเอาสังฆทานไปด้วย เออแต่เนี่ยไม่มีเราต้องถอยไปก่อน นะครับ เราก็ถอยไปตั้งหลัก เออไปชุบเพื่อนก่อน ใช่ไหมนิว อ่าใช่
กี่ตัว
เฮ้ยมีตัวว่ะข้างหน้า
เอาดี
จริงๆเฮ้ยนิวซ้าย ใจเย็น ต่อยตั้งหลักก่อนครับ แล้วเราก็ดูเชิงศัตรูนะครับ ดูเชิงแล้วเราต้อง snap นะช็อตนี้ต้อง snap ถ้าศัตรูพันยาอย่างนี้เราพันครับเราอย่าไปเสียเปรียบนะฮะ อ่าโอเค เฮ้ยถ้าเราเข้าชาร์จเงี้ยเรา
มาแล้ว
เราวิ่งก่อนนะถอยถอยหาระยะห่างแล้วก็กลับมาหลอกนะครับ แล้วเราลงอย่างนี้เราใต้วอ ใต้วอก่อนแล้วชิดกำแพง
เออเตอะ
ไม่ตายนะครับอย่างเงี้ยไม่ตายคือมันเป็น step เป็นสูตรเมื่อกี้ ทำให้ศัตรูเปลืองกระสุนนะครับ แต่เนี่ยถ้าเขายิงหลอกเงี้ยเราถือซองเลยสายไม้ตัว
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ จบแค่นี้เลย นะน้องๆเนี่ย
ไอ้หัวกิ้วไหมหัวกิ้วไหม
เอาไหมเอาไหม
หัวกิ้วไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเมื่อกี้ warm นะครับเมื่อกี้ warm
เรียนแล้วกูบอกว่าไงจ้าเนี่ย
อ่ะแล้วอีกเทคนิคเทคนิคหนึ่งเลยนะพี่จะบอกก็คือ
เออเดี๋ยว
ถ้าเราได้ยินเสียงตี้ในตี้เงี้ยเปิดเปิดไมค์ดังอ่ะเราปิดไปเลยครับ เพราะเราจะไม่ได้ยินเสียงตีนศัตรูนะโอเค เราก็ฟังแค่เพื่อนเราพอ
ขณะนี้กำลังสตรีมเมอร์
นี่เราปิดไปเลยโอเคเนี่ย เพื่อจะได้อรรถรสในการเล่นนะครับ อ่า นี่ทริคอย่างหนึ่งนะใครรู้แล้วก็ เก็บไว้ใครไม่รู้ก็จำครับแค่นั้นแหละ <coughs>
ได้ปืนแล้ว
อ่ะแดนชลบาปเนี่ย
สู้อย่างมีสไตล์
ถ้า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 เลนเครื่องบินบินมาอย่างนี้นะลองดู คือเราต้องดูก่อนว่าซ้ายหรือขวาอันไหนเนื้อที่เยอะกว่ากันอ่า คือเราดูละตอนเนี้ย คนน่ะ มีเปอร์เซ็นต์การลงไปทางซ้ายอ่ะเยอะกว่าเออเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เอ้ยมันลงกลางนี่หว่า คือเราเราไม่ต้องคิดมากเว้ย เรากดโดดไปเลย เราเห็นตรงไหนอ่ะ ทำเลดีอ่ะหน้าโดดโดดไปเลย เพราะยังไงอ่ะ จากต้นเกมจนท้ายเกมเราก็เจอคนอยู่ดีใช่ไหม แค่นั้นแหละโดดไปเลย
ใช่ครับ
เออ
แต่เรามาสองคน
คือเราอย่าไปกลัวดิวะ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ถ้าเราอยากเก่งอยากตึง โดดไปเลย อย่าไปคิดมาก เออ
แล้วต่อมาสามตี้
นี่คือมีสองตี้นะครับ นี่ต่อให้เลย ต่อต่อให้เก็บปืนก่อนครับ คือผมเก็บที่หลังได้ โอเค เราได้ปืนแล้วเราเราเช็คเช็คเช็ครอบๆนะว่ามีศัตรูตรงไหนบ้าง โอเค ตรงนี้ไม่มี วิ่งวิ่งเราวิ่งมารวมกลุ่มก่อนนะครับ เพื่อความได้เปรียบในการเล่นนะ ตอนนี้เพื่อนผมตีนขึ้นนะครับ ผมต้องวิ่งมามาช่วย มาช่วย survey ดูนะ คือพวกคือจังหวะเนี้ย เราไม่ต้องไปตื่นตกใจนะ ถ้าเราเลื่อนรถเยอะเงี้ย คือเราตั้งสติ แล้วกดที่รูปยิงนะครับ เนี่ยเราเรียกเขาก็จะลด แล้วเราก็ชนะแค่นั้นเอง คือข้างบนบวกกันอยู่นะ จังหวะเนี้ย คือเราวิ่งชาร์จเลย คือเราอย่าไปกลัวเดี๋ยววะเราจะเป็นนักแข่งอะ เราวิ่งไปเลย เฮ้ย ถ้าเราเจอ เราลาดลาดเลยลาดเลยจังหวะเนี้ย ลาดเลย นัดเดียวพอ คือเราวิ่งต่อ คือนี่มันหวั่นละ เพื่อนเพื่อนมันตายหวั่นละ คือหวั่นละข้างบน คือเราเราเช็คก่อนนะ เช็คก่อนว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เอ้ยอยู่บนบ้าน แล้วหลบปุ๊บดิจิตอล โอเค ไม่โดน เรารอดนะ คือเราเกือบไป แล้วเรา snap snap ศัตรูเจ็บ ตายมา ตายวอ คือหูฟังดี หูฟังต้องดี นิดนึง เฮ้ย มันเปิดโดนใส่ผมสองอัน ตอนนี้ผมไม่มียา ผมซื้อนะ เราต้องใจเย็น ใจเย็นเหมือนน้ำต้มไก่นะ น้องๆ อย่าไปโลก ซื้อพันยาก่อน
มาแล้ว
อันดับแรก ให้เพื่อนโคบให้นะ โอเค พอเราครบ เราได้เสร็จ เราวิ่งเล่นเลย เราลูด เราลูดหัวแตกตัวหนึ่ง เราซ้ำ ซ้ำไปก่อน เพื่อ เพื่อได้ความได้เปรียบในการเล่นนะ น้องหลอกวิ่ง หลอกวิ่งหนึ่งช็อต เพื่อนโดน เราใต้วอลช่วยเพื่อน เราต้องใจเย็นนะ เวลาเราเล่นน่ะ ใต้วอลไปเลย อย่าไป อย่าไปกลัวเปลือง ชีวิตเราต้องมาก่อน น้องๆ ไปหลบมุมนี้ โอเค เรา เราฟังเสียงก่อน
มันตายมันตายยังวะ
ยังไม่ได้ ยังไม่ตาย
ตายไม่คุยเลย
เฮ้ย ไอตัวล้มเหรอ ตามแล้ว ตามแล้ว อย่าไป อย่าไปกลัวเปลือง ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ มีตัวบนโคบนะ
เอ้าทำไม
ตัวบนโคบยิงยิงยิงเจ็บ
มียา
เจ็บ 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 มีซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายบนบ้าน บนบ้านสองเลย เราต้องใจเย็นตอนนี้
ไม่มียาอะไรเหี้ย
ใช่เหรอ ไอ้นิวมาเก็บศพก็ได้
เออ
มันโดด โดดตัวหนึ่ง โดดตัวหนึ่ง ข้างหน้ามึงโดด เอามันจะชาร์จ มันยิงไอ้บอลเราถอย ถอยก่อน ย่อนิดนึง ความผิว
เดี๋ยวกูความโอ๊ะ
แล้วมันคันมา เจ็บนะ เจ็บนะ เราวิ่งใส่ตัวนี้เลย ร่วง ตัวหนึ่ง
ไม่มียา
เราก็ชาร์จต่อ ก็จุกนิดนึง จุกนิดนึง รูดต่อ หมด
พบศัตรูแล้ว
ร่วงสอง ปึ๊บปึ๊บ เก็บของ ตามก่อนเลย ตามก่อนเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนมา ปั๊บ คือจังหวะนี้เรา เอาประเมินสถานการณ์ก่อน จากการดูละ อีกตัวหนึ่งไม่น่ามา
มือขวามือขวามือขวาขวามือขวามือตัวสลิงตัวสลิงตัวสลิง
ฮะ ไหนไหน
นี่นี่นั่นน่ะขวาเออ
ล่วงหมดตี้ ดู
ตัว
ดูไว้วิธีการเล่นเนี่ย ดูไว้ คือเราต้องเล่นอย่างนี้ เสร็จปุ๊บเราไปชูเพื่อนก่อนเลย โอเคครับ เรา
เสียง
เข้ามาชูเพื่อนเลยนะ
เสียงไม่เข้าอยู่เสียงไม่เข้า
เราชุบหกร้อยไปเลย เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย ตรงไหนอะ โอ้โห จังหวะนี้ มันดักผมนะครับ พลาดเลย
Um, okay, we are cooked.
คืออันนี้ไม่นับนะ อันนี้ไม่นับ อันนี้คือหลอย อันนี้แอบ นะครับ ผมต้องดูแมปก่อนนะ
ไปตรงนั้น
เราจะได้อ่านเกมถูกนะครับ จากการดูของผมละ ผมว่า
ไปตรงนั้น
วงจะอยู่แถวเนี้ย แถวที่ตั้งแคมป์เนี่ย
ไปเก้าเลยไหม
เฮ้ย มีคนยิงสไนป์ ล่วงคน เป็นไง ปืนเมตา ดูไว้
เอาเอาตัวกู
เฮ้ย ข้างหน้า โอ๊ะ ช็อตช็อตนี้ไม่ควรทำนะ คือเรา เราจะวิ่งอย่างเงี้ย เราต้องดูก่อน ไอเดี๋ยววิ่งโล่งๆเลย บนเนิน
รอด สู้อย่างมีสไตล์
มา เอาคลิปหายแล้วมันมันพาโดดอะ พาลงฟ้าด้วย อ่ะเดี๋ยว ลองเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเล่นวงฟ้านะครับ อ่าว่าเขาเล่นกันยังไง ตอนนี้เราต้องดูลายเครื่องบินก่อนนะว่าเขาโดด ส่วนมากจะโดดไปทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายแล้วขวานิดนึง ถ้าทางซ้ายเงี้ย เราลง เราลงวงฟ้าปุ๊บขวาใช่ปะเฮ้ย เออ นั่นแหละ ปุ๊บ ทีนี้เราต้องไล่เก็บฝั่งนี้ให้หมดก่อน เพราะว่าฝั่งเนี้ยน้อยกว่า เราต้องเดิน เดินเกมไปทางเนี้ย เห็นไหมทุกคน ทางขวานะ เออ ตอนนี้มีตี้หนึ่งนะครับ ก่อนจะไปเดินเกมเก็บตี้นี้ก่อนเลย ต้องทำไปเป็นช็อตๆขั้นๆนะครับ เฮ้ย ถ้าเพื่อนเราโดนเปิดเงี้ยเรา เราเล่นระยะไกลนะ ร่วมหนึ่งคน ซ้ำเลยซ้ำเลย เปิดเราเปิดตัวหนึ่งได้ ซ้ำเลยนะครับ เพราะว่า เอ้ย เพื่อนชุบได้นี่หว่า ไตวอลชุบเลย โอเค
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เนี่ยคือเราได้เปรียบละ เพราะว่าคนจำนวนคนเรามีเยอะกว่า เอาชิบหาย ใครล่วง ไม่มีเนาะ เรามาดูต่อเลยไอ้นิวตัวเมื่อกี้มันร่วงปะ
ใช้ skill ค้นหาทำลายเลย
เฮ้ยเพื่อนโดน
ไม่ร่วง
เจ็บเจ็บ เฮ้ยกระสุนหมด โอ้โหพอดีเป๊ะเอาตายยัง เกือบไปแล้วทุกคนถ้าเพื่อนไม่มาเมื่อกี้ เอาไปเอาไป เออ ก่อนนี้ต้องพันยาก่อนนะ
skill cooldown อยู่
โอเคข้างล่างเนาะพันพันกล่องหนึ่งพอนะทุกคนแล้วเราต้องไปเติมเพื่อนช่วยนะไปช่วยเติมเพื่อนนะ ปาระเบิดไปเลย เคหมด เนี่ยเป็นไง หมดแล้วนะ ที่การยึดเมืองไม่ยากเลยนะครับ
ข้างหน้ากูสองตัว
โอเค สองตัวนะทุกคนเราต้องไปเติมเพื่อนนะ โอ้ย หมดเลยนะ
อีกตัวหนึ่ง ตีหนึ่งตีหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยขนาด ล่วงนะทุกคนดูปืนดูปืน รัวปะเนี่ยเห็นไหมล่ะ
Double kill.
เลยบอกให้เล่นเมตา โคตรรัว ล่วงนะทุกคนดูดูปืนเมตา โคตรรัว
Triple kill.
จ่อไปเลยนะจ่อไปเลยนะ มันจะได้หลบไม่ทันแล้วยิงยิง หืมหลบปะ ล่วงนะทุกคนตามเลยโอเค หมดไปสามตัวนะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ โอ้โอ้
ขอของหน่อย
นิ้วชอบไปโดน แต่เราต้องระวังนะครับเผื่อเพื่อนมาอยู่แถวนี้นะ ถ้า
มันวิ่งไปตัวเราเมื่อกี้
โอเค ใครจะเล่นประมาณนะครับก็คืออีกข้อหนึ่งคือต้องเตรียมกระสุนไว้เยอะด้วย นิวตินขึ้นนิวนิว
เฮ้ย
ช่วยด้วย
หืม
เวนเด้อ
กี่ตัววะ ทุกคนต้องเล่นนะจังหวะนี้
สองสอง มันมา
เอาที่หายโดด
มันมามันมันมา ลองระวัง
ใจเย็นนะทุกคน
สู้กันมาไหม
เหมือนเมื่อกี้มันชุบมาอีกตัวหนึ่ง ตั้งวอลเลย อันนี้พุ่งไป
สองชาร์จ
ปุ๊บโดนไปก่อน
เฮ้ย ตัวไอ้เก่าสามตัว
ตั้งวอลข้างล่าง
สามตัว ไม่รอดเหี้ย
ใครรอดก็เก่งนะครับอันเนี้ย บอกเลย ใครรอดก็เก่งนะ <coughs>
นั่นแหละจ้ะ
โอเคข้างหน้าเนาะเราพยายามอยู่ที่สูงนะครับจะได้ช่วย support เพื่อนได้ง่ายเนาะ
สามสิบสามสิบ
สามสิบ สามสิบ
เออตรงไอ้บอลอะ
ไหนวะ
ไอ้บอลน้ำเงินอ่ะ
mark ได้ป่ะ mark ได้ป่ะมุมนี้ไม่เห็นวะ
ตรงไอ้บอลน้ำเงิน
มุมเอ้ยเห็นแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เล็งดีนะทุกคน ปั๊บโดนรถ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 จะพัง รถจะพังรถพังนะทุกคนสองนัดสไน ช่วยเพื่อนเนาะ มุมนี้ไม่ได้วะ โอ้โหสามตัวเชี่ย
โอ้โหโดนลูกผิด ไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะทุกคนจังหวะนี้
ไอ้เหี้ยโดนลูกไปสิบ
ตั้งวอลก่อน ใจเย็นเนาะค่อยๆค่อยๆเล่น ประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับ ถ้าวงมาอย่างนี้เข้าก่อน แต่กูเข้าไม่ได้กูติด
มาแล้ว
กระสุนวงจับ
ต้องอย่างนี้เนาะ ยิงยิงกันหนึ่งไม่โดนเข้าเข้าบ้าน ใต้วอใต้วอปิดเลย ใต้วอปิดเลย
โดนบ้านโดนบ้าน
เอาไอ้เหี้ยใต้วอไม่ได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อันนี้คือพลาดเนาะ <coughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้ทำให้เขาเสียจังหวะเดี๋ยวทีนี้เพื่อนเราไปรอในวงแล้วไง เพื่อนเราเล่นง่าย เนี่ย
Quadra kill.
คือเพื่อนเราเล่นง่ายเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คือเพื่อนเรายิงฟรีจังหวะนี้ ปาระเบิดเนาะ จอดนี้คนปาระเบิดนะครับ เออเห็นไหม เหมือนเขาได้ยินเรานะแต่ว่าไม่ทันละมันขึ้นมาละ คนทุกคน คนอ้อมสวย สวยนะทุกคนทำทำถูกถูกต้องนะทุกคน ต้องพุ่งไปอีกฝั่งหนึ่งและยิง ศัตรูจะได้งงเนาะ โอเคเราพันยาก่อน อันนี้ทันกระโดดยิงไปไอวอลนั่นแหละ เนี่ยทุกคนคือวิธีเล่นที่ถูก คือเราต้องดูหลังด้วย ถ้าหน้ามาอย่างนี้หน้ามาอย่างเงี้ยหลังไม่ไม่ควรดูนะเพราะหลังเนี่ยก็โดนเหมือนเรานะครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หลังไม่ควรดู เนี่ยเห็นไหม เพื่อนเราก็ช่วยซับไปด้วย โอเคทุกคน ตอนนี้มีโอกาสแชมป์สูงนะเพราะว่าเราอยู่ในจุดที่ไม่ควรอยู่เลยเราต้องเข้าวง คือเรามีปืนสลิงจังหวะเนี้ย เข้าไม่ได้นะเพราะมีคนดักบ้านอยู่ โอเคเห็นไหมเราต้องโดดไปเต็นท์นั่นคิดเหมือนผม ขวานะจึงยิงขวาก่อนนะ ไม่ทันช้าไปหน่อยเออ แล้วเราโดนรถชนนี่ เราใส่ขึ้น โอเคเราแพ้ไปนี่ เฮ้ย นิว เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เออเรียบร้อยเนาะได้คลิปแล้ว โอเคครับก็สำหรับการเดินเกมของผมครับก็ประมาณนี้นะครับใคร อยากรู้เทคนิคอะไรอีกก็ใต้คอมเมนต์เนาะพิมพ์มาได้เลย นะครับ ส่วนใครอยากดูคลิป TikTok อะไรเงี้ยก็ไปดูช่อง พี่นิว จิมเบเนาะ
สำหรับ
เอาจิมเบมีอะไรจะพูดกับ ผู้ชมไหมครับ
เอาสำหรับใครนะครับผม นะ ก็มีช่อง TikTok นะครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้นะฮะ ชื่อว่าจิมเบย์นะครับผม
โอเคครับ
ก็
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไม่ให้นะครับ
ใครที่ดู ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่เก๋าด้วยนะครับ PAKAO นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
อ่า
ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ โอเคครับไปก่อนนะครับ ไหนหวัดดีตรงไหนวะไม่มีหวัดดีตบมือไปโอเค
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ